จะมาพาทำข้าวต้มหัวหงอกกันนะคะ มาดูกัน นี่คือข้าวต้มต้มแล้วนะคะ อยู่ที่นี่ไม่มีไม่มีตอกใช้หนังยางมัดเอา ข้าวต้มยายก็เอาใบตองมาห่อที่นี่นะคะ เอามาทำที่นี่เลย นี่นะ ห่อใส่เม็ดถั่วแดงด้วย ปกติจะใช้ตอกตัดเนาะ ตอนนี้ไม่มีตอกก็ใช้มีดนี่แหละตัดเอา แบ่งครึ่งซะหน่อย ห่อไม่สวยแต่ก็กินได้เนาะ โอเคอยู่เนาะ ห่อไม่สวยแต่ก็โอเค ขอให้มันกินได้เถอะ เดี๋ยวยายจะปอกให้เสร็จก่อนนะคะ มันจะนานไป เดี๋ยวปอกให้เสร็จก่อน ยายหั่นเสร็จแล้วนะคะ ข้าวต้มมัด เดี๋ยวยายจะใส่ถุงมือแล้วจะคลุกให้ดูนะคะ ยายใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทรายแดงนี่เพื่อสุขภาพนะคะ ยายผสมเกลือไปนิดนึง เดี๋ยวยายจะเอา ไอ้นี่เข้า มะพร้าวลงคลุกก่อนนะคะ มะพร้าวลงก่อน เนี่ยลงให้หมดเลย มะพร้าวอุ่นแล้วนะคะ อุ่นร้อนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอา น้ำตาลลง โรยลงไปเลย กับน้ำ กับมะพร้าวร้อนๆนี่พอดี น้ำตาลไม่เยอะค่ะ ใส่ไม่เยอะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันไปเลย นี่คลุกให้เข้ากันไปเลย ทำง่ายๆค่ะ เขาเรียกว่าพระไอ้ข้าวต้มหัวหงอกนะคะนี่ ทำง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆ แค่คลุกมะพร้าวกับน้ำตาลแค่นั้น ก็เป็นอันว่ากินได้ เป็นของหวานก็ได้ เป็นของคาวก็ได้ ถ้าข้าวต้มมัดนี่เราจะกินเป็นแทนข้าวได้ใช่ไหม แต่ถ้ามาทำแบบนี้ใส่น้ำตาลก็เป็นของหวานได้ เนี่ย คลุกเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นี่นะคะ ข้าวต้มหัวหงอกนะคะ เรียกข้าวต้มหัวหงอก หรือข้าวต้มมาคลุกกับมะพร้าวขูดมะพร้าวทึนทึกขูดแล้วก็มีน้ำตาลด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะ ฝากช่องคุณยายกับ Winnie Story ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด love ด้วยนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้ยายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ อร่อยค่ะ ลองชิมนะคะ